สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการศึกษากับคุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ
เริ่มสรุปข่าวแรกในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ยังอยู่ในกระแสความวิพากษ์วิจารณ์ในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายพงเทพเทพกาญจนาครับ ได้มีนโยบายที่เกี่ยวกับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ที่ให้ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ไปดำเนินการยุบโรงเรียนขนาดเล็กที่มีจำนวนนักเรียนน้อย หรือว่าให้ย้ายนะครับไปในโรงเรียนที่มีคุณภาพมากกว่านั้นครับก็ภายหลังก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลากหลายฝ่ายด้วยกันนะครับ รวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองครับที่ ยังกังวลอยู่นะครับที่ตามมาในเรื่องของค่าใช้จ่ายรวมถึงการเดินทางในการไปสู่โรงเรียนใหม่ครับ
ค่ะล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้ชี้แจงให้ชุมชนเข้าใจว่ารัฐบาลก็ไม่ได้มีงบประมาณมากพอที่จะดูแลและก็พัฒนาโรงเรียนทุกแห่งนะคะอย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการสำรวจซึ่งมีโรงเรียนขนาดเล็กที่เข้าข่ายอยู่หลายพันโรงเรียนไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายพงเทพเทพกาญจนากันค่ะ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ก็คือการยกระดับคุณภาพการศึกษาของนักเรียนไทยทั้งประเทศ โรงเรียนขนาดเล็กเองเนี่ยโดยเฉพาะที่เล็กมากๆก็จะมีปัญหาในเรื่องการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ผลจากการทดสอบของเด็กในโรงเรียนเล็กๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะต่ำกว่ามาตรฐานของประเทศ ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างโรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนอยู่แค่ 20-30 คนอย่างเนี้ย นะแล้วก็ต้องครูทั้งโรงเรียนเนี่ยจะมีแค่ประมาณ3คนผู้อำนวยการ1คน ก็มีครูที่สอนจริงๆ2คน6ชั้น คุณภาพการศึกษาตรงนี้ก็จะเป็นปัญหา2เนี่ยค่าใช้จ่ายในการที่จะเข้าไปจัดการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็ก ก็สูงกว่าด้วย เวลาที่จัดอุปกรณ์การศึกษาต่างๆ ถ้าโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียน500คน อุปกรณ์การศึกษาบางอย่างจัดไปแล้วเนี่ยคนได้ใช้ประโยชน์500คน แต่ถามว่าถ้าไปจัดอุปกรณ์แบบเดียวกันให้โรงเรียนซึ่งมีนักเรียนอยู่40คนเนี่ย แล้วเราคุ้มไหมงบประมาณพอไหมก็ต้องบอกไม่พอ เมื่อไม่พอเนี่ยนะครับ อุปกรณ์การศึกษาเหล่านั้นก็จะไปจัดโรงเรียนที่มีนักเรียนเยอะ โรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยเนี่ยก็ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการศึกษา ตรงนี้นะครับมันก็เป็นผลในเรื่องของคุณภาพการศึกษาสิ่งที่เราจะทำเนี่ย บางโรงเรียนก็ทำแล้วคือมารวมกัน เช่น3โรงเรียนมารวมกัน บางโรงเรียนอาจจะจัดชั้นป .1 ป .2 เอาเด็กอีก2โรงเรียนไปรวมในชั้นนี้ อีกโรงเรียนหนึ่งจัดป .3 ป .4 อีกโรงเรียนหนึ่งจัดป .5 ป .6 ในแต่ละห้องเรียนก็จะมีนักเรียนมากขึ้นเพียงพอและก็จะมีครูประจำห้องนะครับ1 ต่อ 1 ผู้ปกครองไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย กระทรวงศึกษาธิการเองจัดระบบการขนส่งให้ นะครับผู้ปกครองไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ในปีการศึกษานี้นะครับ ก็น่าจะเริ่ม ทำได้ขณะนี้บางส่วนก็เริ่มทำไปแล้วนะครับเพราะได้มีการเรียนรวมกันแล้ว นะโดยบางโรงเรียนเนี่ยก็จัดรวมกันเช่นก็แบ่งกันว่าใครจะสอนชั้นไหนใครจะสอนชั้นไหน แต่เราต้องทำตรงนี้ให้เรียกว่ากระจายมากขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กในโรงเรียน ที่มีนักเรียนน้อยๆเหล่านี้ ก็ดูครับดูความเหมาะสมความจำเป็นของแต่ละแห่งไปซึ่งท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเข้าไปดูได้ นะท่านไปฟังความคิดเห็นของราษฎรนะครับหลายแห่งราษฎรบอกดีแล้วอย่างเงี้ยนะครับปิดไปเถอะแล้วก็ย้ายนักเรียนไปเรียนที่ดีกว่า ใช่ไหมเราก็ดำเนินการก็ถ้าบางแห่งสมมติเกิดเด็กต้องเดินทางไปไกลมาก สมควรเปิดไว้ก็ต้องเปิด แต่บางแห่งยกตัวอย่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดเดินทางไป3กิโลเมตร5กิโลเมตร เดินทางไม่ได้เสียเวลาอะไรเลย นะอย่างนี้เนี่ยเราไปได้คุณภาพการศึกษาที่ดีกว่า มันก็ไม่มีเหตุผลใช่ไหมที่โรงเรียนนั้นเนี่ยอยู่เสร็จผู้ปกครองเอาลูกมาเรียน ปรากฏว่าคุณภาพการศึกษาไม่ดี เด็กพื้นฐานไม่ดีไปมัธยมก็ไม่ไหวนะต่อไปอุดมศึกษาหรืออาชีวศึกษาก็ สู้เขาไม่ได้
ส่วนทางด้านสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงข้อมูลจำนวนโรงเรียนที่มีทั้งสิ้น 31,116 โรงเรียนนั้นนะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็กอยู่ 14,816 โรงเรียน เราไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านชินภัทรภูมิรัตน์นะครับ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกันครับ
จำนวนโรงเรียนของสพฐเนี่ยมี อยู่ประมาณ 30,000 กว่าโรง นะครับในจำนวนนี้เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่เรียกว่าเป็นโรงเรียนหลักอยู่ 31,405 โรง แล้วก็เป็นโรงเรียนสาขา 416 โรง นะครับประชากรของโรงเรียนเนี่ยก็ มีการลดจำนวนลง ตามลำดับนะครับจาก 31,821 นะฮะลดลงมาเรื่อยๆ นะครับ เช่นในปีแรกเนี่ยลดลงไป 243 โรงนะครับ พอปีที่ 2 ก็ลดลง 77 โรงคือหมายความว่ายอดระหว่างปีเนี่ยนะฮะลดลงไป 77 โรง แล้วก็ปี 54 นะครับลดลงไป 140 โรงเมื่อเทียบกับปี 53 แล้วก็ปี 55 ลดลงไป 106 โรงเมื่อเทียบกับปี 54 ในขณะเดียวกันก็คือโรงเรียนสาขาก็มีการลดจำนวนนะครับปีละ 70 โรง 7 โรง 29 โรงและ 33 โรงตามลำดับ นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยถ้าถามว่า จำนวนโรงเรียนของสพฐ ลดลงอย่างไรเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าโรงเรียนหลักเนี่ยนะครับมีจำนวนลดลง 566 โรงภายในระยะเวลา 5 ปี นะครับแล้วก็โรงเรียนสาขาลดลง139โรง นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ก็ เป็นไปตาม สัดส่วนของประชากรครับนะฮะคือประชากรนักเรียนของเราเนี่ยเริ่มต้นเมื่อปี 51 เรามีประชากรนักเรียนที่อยู่ในสพฐประมาณ 8,025,702 คน นะครับลดลงมาต่ำกว่า 8 ล้านครับในปี 52 53 54 แล้วก็ปี 55 เนี่ย เหลือจำนวนนักเรียนในสังกัดสพฐ 7,397,961 คนนะครับกว่าที่เราจะสามารถที่จะ ยุบเลิกโรงเรียนได้นั้นเนี่ยมันมีขั้นตอนขั้นกระบวนการและเงื่อนไขประกอบ นะครับในการพิจารณาซึ่งผมขอเรียนในเบื้องต้นว่า หลักการในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย เราต้องยึดประโยชน์ของผู้เรียน เป็นสำคัญครับ นะครับเราไม่ได้มุ่งหวังแต่เพียงว่าเราจะบริหารทรัพยากรเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเป็นประการแรก เราต้องยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นการที่เราจะมุ่งไปสู่การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้นะครับเราก็อยากจะให้เด็กทุกคนเนี่ยได้รับโอกาสที่ดี เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพโดยการที่จะ ยุบโรงเรียนนั้นเนี่ยถือว่า ต้องมีหลายขั้นตอนขั้นตอนที่1หรือเงื่อนไขที่1เนี่ยก็คือว่าต้องคำนึงว่าเด็กไทยทุกคนนะครับสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ เพราะฉะนั้นการยุบโรงเรียนและทำให้เด็กไม่มีที่เรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกระทำได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขข้อแรกนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นไปตามกฎหมาย นะครับที่กำหนดไว้ในเรื่องของสิทธินะครับในการเข้ารับการศึกษาของ เด็กไทยทุกคนนะครับ เงื่อนไขประการที่2ก็คือว่าหากมีการดำเนินการเกี่ยวกับ การที่จะต้อง เคลื่อนย้ายนักเรียนเพื่อไปเรียนรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียน รวมกลุ่มกัน นะครับ ก็จะต้อง ดูแล นะครับเพื่อให้นักเรียนนั้น ได้รับความสะดวกในการเดินทาง แล้วก็การเดินทางไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้ของนักเรียน นะครับแล้วก็เงื่อนไขประการที่3ก็คือว่า ต้อง ให้ชุมชนเนี่ยรับรู้ แล้วก็ยินยอมนะครับที่จะให้มีการ ยุบโรงเรียนนั้น
ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะคะประกาศผลแอดมิชชั่นประจำปีการศึกษา 2556 นะคะซึ่งมีผู้ที่สอบได้คะแนนสูงสุด 11 คนจาก 11 คณะและสาขาวิชาค่ะ อันดับที่ 1 นายสุธิวิทย์สร้อยสุวรรณจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้คะแนนสอบ 84.29 เข้าคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันดับ 2 นางสาวพิมพิกาประสานศักดิ์สกุลนะคะ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้คะแนนสอบ 90.06 เข้าคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันดับ 3 ค่ะ นางสาวยานิกาเลิศชัยวรกุล จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้คะแนนสอบ 89.89 เข้าคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
และอันดับที่ 4 นะครับนางสาวชนนิพานิ่มทุกริยะ โรงเรียนสระบุรีวิทยาจังหวัดสระบุรีครับได้คะแนนสอบ 87.83 เข้าคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 5 นางสาว นิชนัน ขันธยา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ได้คะแนนสอบ 86.62 เข้าคณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็ 6 นะครับ นายวีระประพันธ์ กิติพิบูลโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาได้คะแนนสอบ 85.72 เข้าคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
อันดับ 7 นะคะ นายธนดล หิรัญยวัฒน์ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ได้คะแนนสอบ 84.12 เข้าคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันดับ 8 นายจารุเดช บุญยสิทธิ์ จากโรงเรียนจิตรลดา ได้คะแนนสอบ 82.03 เข้าคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันดับ 9 นายจิรวัฒน์สมรัก จากโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน ได้คะแนนสอบ 80.51 เข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
10 นางสาวธัญชนก กล้านรงค์โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้คะแนนสอบ 80.28 เข้าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการผังเมือง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ และสุดท้ายครับ 11 นางสาว เวทกา อภิพัทรานันท์โรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ จังหวัดนครราชสีมา ได้คะแนนสอบ 80.21 เข้าคณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
ค่ะและสำหรับคณะและสาขาที่มีผู้สมัครแอดมิชชั่นมากที่สุด 3 อันดับแรกนะคะ คือ 1. คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 2. วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ 3. คณะพยาบาลศาสตร์ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยพะเยา
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับก็พร้อมที่จะนำแนวทางในการจัดการศึกษารูปแบบใหม่นะครับนั่นก็คือ Flip the Classroom ครับมาใช้ให้ทันในการเปิดภาคเรียนการศึกษานี้ครับ ภายหลังการเป็นประธานเปิดงานการระดมสมองหาแนวทางนำการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ Flip the Classroom มาใช้ในชั้นเรียนนายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่าจากการที่ได้ศึกษาค้นคว้าเอกสารงานวิจัยจากต่างประเทศก็พบว่า Flip the Classroom เป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ซึ่งจากเดิมที่ผู้เรียนฟังบรรยายจากครูกว่า 60-70% ของชั่วโมงเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและพัฒนาความคิดน้อยมาก ดังนั้นการนำระบบการเรียนการสอนลักษณะนี้มาใช้ จะเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเองนอกห้องเรียนหรือที่บ้าน นับได้ว่าเป็นการส่งเสริมความรู้และระบบการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญช่วยให้ผู้เรียนใฝ่รู้กระตือรือร้น พร้อมทั้งคิดตั้งคำถามกับครู อาจารย์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทักษะเหล่านี้ถือว่าเป็นการเตรียมผู้เรียนเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างแท้จริง เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า หลังจากการระดมสมองเกี่ยวกับแนวการปฏิบัติจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จากนั้นจะมีการจัดทำคู่มือการใช้ให้กับโรงเรียนต่างๆ เพื่อให้ทันก่อนการเปิดภาคเรียน 2556 โดยขณะนี้นะครับก็มีปัจจัยความพร้อมทางด้านต่างๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระรายวิชาต่างๆ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ รวมทั้งวิดีโอตามแผนการสอน 200 วัน ดังนั้นผู้เรียนก็ไม่จำเป็นจะต้องรอเรียนจากครูโดยตรง และมาต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับก็ได้ผนึกกำลังกับสมาคมความช่วยเหลือเพื่อความร่วมมือและเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่า ACTED ครับได้ฝึก 10 อาชีพที่เป็นความต้องการนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ ที่วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอนนะครับภายหลังการเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการฝึกอบรมวิชาชีพและเพิ่มทักษะเตรียมความพร้อมสำหรับผู้ลี้ภัยจากการสู้รบที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย นายชัยพฤกษ์เสรีลักษณ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการฝึกอบรมอาชีพให้กับผู้ลี้ภัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านใหม่ในสอยในครั้งนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับ ACTED รวมถึงวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอนหน่วยงานราชการในจังหวัดแม่ฮ่องสอนตลอดจนภาคเอกชนโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่ม 10 ทักษะอาชีพที่เป็นความต้องการ ของประเทศพม่าให้กับผู้ลี้ภัยครับจำนวน 10 คนซึ่งเปรียบเสมือนแม่ไก่จากนั้นผู้ลี้ภัยทั้ง 10 คนดังกล่าวก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดให้กับลูกไก่ที่เป็นผู้ลี้ภัยคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวอีกประมาณกว่า 1,400 คนครับซึ่งระยะเวลาในการฝึกอบรมก็รวมทั้งสิ้น 150 ชั่วโมงหรือ 22 วันนั่นเองครับ ที่สำคัญการฝึกอบรมจะเป็นลักษณะตัวต่อตัวคือครู 1 คนผู้เรียน 1 คนแล้วก็มีล่ามคอยช่วยในการสื่อสารอีก 1 คนโดยเมื่อเสร็จสิ้นโครงการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เชื่อมั่นว่าผู้ลี้ภัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านใหม่ในสอยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็จะมีทักษะอาชีพที่ตนเองถนัดและก็สนใจเพื่อสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้เมื่อกลับสู่ประเทศหรือไปพักพิงอย่างประเทศที่ 3 ต่อไป สำหรับหลักสูตรที่ฝึกอบรมทั้ง 10 อาชีพในครั้งนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกการก่อสร้างการจัดการด้านโรงแรมการบริหารสำนักงานการควบคุมด้านคอมพิวเตอร์ช่างเสริมสวยช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าช่างซ่อมรถจักรยานยนต์รวมทั้งช่างก่อสร้างซึ่งเน้นการทาสีปูพื้นเพดานการกั้นห้องและหลักสูตรสุดท้ายก็คือการถนอมอาหารครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีจังหวัดลพบุรีนะคะได้แถลงข่าวเตรียมความพร้อมการจัดการประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ 4 ณ Impact Forum เมืองทองธานี ศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสะอ้านนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้เป็นประธานในการแถลงข่าวเรื่องของการจัดการประชุมสภามหาวิทยาลัยประจำปี 2556 ระหว่างสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในระหว่างวันที่ 16-17 พฤษภาคม ณ ห้องประชุมศูนย์การค้าการประชุม Impact Forum โรงแรมโนโวเทล แบงคอก Impact อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี สำหรับการประชุมครั้งที่ 4 ในปีนี้เป็นการประชุมร่วมกันของ 4 สภามหาวิทยาลัยโดยจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องต่างๆได้แก่การติดตามตรวจสอบและประเมินผลนโยบายการเงินและทรัพย์สินนโยบายการบริหารบุคคลและการประเมินผลการดำเนินงานของสภามหาวิทยาลัยและอธิการบดีเพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่าง4สถาบันและร่วมกันพิจารณาผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาและพิจารณากรอบแนวทางและแผนการดำเนินงานในปีต่อๆไปและเพื่อเปิดโอกาสให้กรรมการสภาผู้บริหารระดับสูงได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการพัฒนาสภาและมหาวิทยาลัยในเรื่องสนใจร่วมกัน โดยในวันที่ 16 พฤษภาคมในเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 45 นาทีซึ่งจะเป็นวันแรกของการจัดการประชุมโดยจะมีผู้เชี่ยวชาญอาวุโสทางด้านการศึกษาจากธนาคารโลกได้ให้เกียรติบรรยายพิเศษในเรื่อง University Touch the Looking Glass the Governance และมีการประชุมร่วมกัน 4 สภามหาวิทยาลัยเพื่อนำเสนอประเด็นดังนี้ประเด็นที่ 1 การติดตามตรวจสอบและประเมินผลนำเสนอโดยดร.กฤษณพลกิรติกร ประเด็นที่ 2 นโยบายการเงินและทรัพย์สินนำเสนอโดยรองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ ประเด็นที่ 3 นโยบายการบริหารงานบุคคลนำเสนอโดยศาสตราจารย์ดร.นพสิทธิ์วัฒนาภาประเด็นที่ 4 การประเมินผลและการดำเนินงานของสภามหาวิทยาลัยและอธิการบดีนำเสนอโดยศาสตราจารย์กิติคุณดร.สมหวังพิริยานุวัฒน์ ส่วนในวันที่ 17 พฤษภาคม 2556 เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.จะมีการประชุมร่วมกันทั้ง 4 สภามหาวิทยาลัย ปัจฉิมเสวนาซึ่งจะเป็นการสรุปผลในภาพรวมของการประชุมในครั้งนี้ ไปรษณีย์ไทยฉลองครบรอบ 10 ปีในรูปแบบของเอกชนนะคะทำรายได้สูงสุดในรอบทศวรรษพร้อมเดินหน้าพัฒนาคุณภาพบริการให้ตรงใจประชาชนหวังเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นนำของประเทศเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่ AEC นายอเนกเพิ่มวงเสนีประธานกรรมการบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดพร้อมด้วยผู้บริหารได้แถลงถึงผลการดำเนินงานของบริษัทไปรษณีย์ไทยในปี 2555 ที่ผ่านมาว่ามีรายได้รวมทั้งสิ้นกว่า 18,000 ล้านบาทซึ่งเป็นตัวเลขสูงสุดในรอบ 10 ปีตั้งแต่ก่อตั้งเป็นบริษัทโดยมีกำไรสุทธิ 1,134 ล้านบาทนับเป็นความภาคภูมิใจในการนำพาองค์กรให้อยู่รอดเนื่องจากเป็นบริการสาธารณะเพื่อประชาชนสำหรับทิศทางในปี 2556 นี้จะมุ่งเน้นตลาดสื่อสารควบคู่ไปกับการพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งตลาดขนส่งจะยังคงเป็นทิศทางหลักเพราะเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตของประชาชนสำหรับความคืบหน้าของการจัดตั้งบริษัทไปรษณีย์โลจิสติกส์จำกัดที่เป็นบริษัทลูกในขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจคาดว่าจะสามารถจัดตั้งได้เสร็จสิ้นภายในปี 2556 นี้ นอกจากนี้นางสาวอนุสราจิตมิตรภาพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับแนวทางการพัฒนาศักยภาพในเชิงธุรกิจนั้นจะมุ่งรักษาตลาดสื่อสารควบคู่ไปกับการพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทั้งตลาดขนส่งค้าปลีกและการเงินเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการและขยายโอกาสทางธุรกิจเช่น Post at Home ไปรษณีย์ไทยนำจ่ายถึงบ้านโดยจะเปิดให้บริการในวันอาทิตย์และจะมีการออกแอปพลิเคชันเช็คสถานะสิ่งของบนสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชันสั่งอาหารถึงบ้านจากบริการไปรษณีย์ชวนชิมอิ่มตามตรอกออกอร่อยตามซอยนอกจากนี้จะร่วมกับร้าน 7-Eleven เพิ่มช่องทางให้กับลูกค้าสามารถซื้อกล่องแบบเหมาจ่ายและลงทะเบียนและสามารถส่งของได้ทาง 7-Eleven พร้อมทั้งจะมีการเปิดศูนย์ call center 1545 แห่งใหม่รวมไปถึงการทำกิจกรรมเพื่อสังคมอีกด้วย
ไปดูการนำหลักคิดปรัชญาทางเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงศาสตร์ของพระราชานั่นก็คือการเข้าใจการเข้าถึงรวมถึงการพัฒนาไปปรับใช้วิถีชีวิตของชาวกะหล่างบ้านโป่งบางกลอยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถพึ่งพาตนเองได้กับคุณออนอุมาทินทวีกันครับ
ระยะทางกว่า 56 กิโลเมตร ลัดเลาะผ่านลำธารและเส้นทางอันแสนยากลำบาก จากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานใช้เวลาร่วมๆกว่า 2 ชั่วโมง ในที่สุดเราก็เดินทางมาจนถึงเนินเขา ซึ่งเป็นพื้นที่ทำนาขั้นบันไดของชาวกะหร่างบ้านโป่งลึกบางกลอย ซึ่งเป็นความตั้งใจของโครงการปิดทองหลังพระที่ต้องการเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน ให้มีพื้นที่ทำกิน เพื่อแก้ปัญหาการทำไร่เลื่อนลอย บุกรุกผืนป่า และล่าสัตว์ของชาวบ้าน หลักคิดการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งผลให้โครงการปิดทองหลังพระก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 ในการพัฒนาชุมชนต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้เป็นการพัฒนาชุมชนบ้านโป่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรี เพื่อให้ชาวบ้านนั้นได้ทำนาขั้นบันได ได้มีอาชีพพออยู่พอกิน หลังจากโครงการปิดทองหลังพระเข้ามาถึงพื้นที่ คณะทำงานตั้งใจแน่วแน่ว่าจะมาพลิกชีวิตของชาวกะหร่างให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการปรับปรุงระบบน้ำ โดยส่งต่อท่อน้ำมาหล่อเลี้ยงนาขั้นบันได พร้อมทั้งส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทาน ตลอดจนฝึกอาชีพกับศูนย์ฝึกอาชีพของชุมชน
อย่างเดียว ทำยังไงให้คนอยู่ดีมีสุข และอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ตอบสั้นๆอย่างนี้เลย ผมให้ขอให้คุณดูบ้านนี้สิ บ้านแบบนี้บ้านแบบนี้อยากอยู่กันไหม อยากไหม แล้วเขาอยู่เนี่ย มีศักดิ์ศรีเหมือนความเป็นคนเหมือนพวกเราไหม แล้วทำไมเขาอยู่บ้านแบบนี้ เพราะเขาไม่มีโอกาสได้อยู่ได้ดีกว่านี้ ทำไมเขาไม่ได้มีโอกาสได้ดูกว่านี้ เพราะเขาไม่รู้เขาจะทำกินยังไงเพราะว่าให้ที่ทำกินที่นี่น้ำเขาไม่มาไม่ถึงเมื่อมาไม่ถึงเขาจะไปเพาะปลูกอะไรได้ นี่คือสาเหตุที่เขาต้องดิ้นรน ออกไปทำอย่างอื่น เป็นต้นว่ากลับไปที่เดิม ที่เขาเคยอยู่มาได้ในป่าซึ่งตอนนี้ผิดกฎหมายเพราะกฎหมายออกมาแล้ว และข้าราชการเองก็ถูกมัดมือชกอย่างที่ผมว่าเนี่ยว่าถ้าเผื่อไม่จับพวกนี้ก็ถือว่าเป็นบุกรุกอุทยานผิดอีกข้าราชการถูกจับเข้าคุกอีก ถ้าจะจับพวกนี้เข้าก็เข้าคุกอีก ทั้งขึ้นทั้งล่องก็ต้องมีคนหนึ่งคนไทยฟากหนึ่งฟากไหนเข้าแต่ทั้งปิดทองหลังพระมาเรามองทั้งสองด้าน เรามองสองด้านแล้วก็มาร่วมกันทำไหม ทางจังหวัดด้วยอะไรด้วยมาร่วมกันทำไหม สิ่งแรกที่ต้องทำคือเอาศาสตร์พระราชามาใช้ ศาสตร์พระราชานี่อะไรที่ท่านทำพระเจ้าอยู่หัวตลอด66 ปีมานี่ที่ท่านทรงทำประเด็นใหญ่ที่สุดของพระองค์ท่านคือน้ำ ดังนั้นถ้าเราน้ำเอามาที่นี่ได้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้สิ้นเชิง
ก่อนนี้ทำร้อย ไร่ลอยๆครับ ก็เดี๋ยวนี้คุณชายมันก็มาช่วยพ่อผงแต่สองหมู่บ้านนี่ครับมาช่วยขุดบ่อน้ำแล้วก็ ทำไอ้นั่นบันได น่าจะมีน้ำมีอะไรก็จะดีขึ้นไปหน่อยหนึ่ง คิดว่าชีวิตพ่อผงเนี่ยจะดีขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ก็กะว่าในหลวงก็ช่วยเหลือพ่อผงนี่ก็กะว่าจะดี ขอบคุณในหลวงครับ
ก็ลองแรงก็ไม่รู้อนาคตมันจะไปยังไงก็ผมก็ไม่ทราบกันคือแบบ ก็เกี่ยวกับระบบน้ำอ่ะถ้าไปเทียบกับข้างล่างก็มีระบบน้ำมัน ช่วงนั้นฝนก็พอปลูกได้พอช่วงเข้าหน้าแล้งปั๊บอ่ะ หมดหวานเนี่ย ถ้าคนเรามีกินมีใช้อ่ะ ไอ้ขอเที่ยวขอหัวห้ามอ่ะ ก็ไม่อยากไปแล้วกลัวใช่ไหมไม่อยากไปเอามา ทำให้มันเป็นปัญหา
เมื่อท่อส่งน้ำลำเลียงน้ำเข้ามายังพื้นที่เมื่อใด คณะทำงานโครงการปิดทองหลังพระและเครือข่าย เชื่อว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ จะสามารถลงพืชตระกูลถั่วเพื่อปรับปรุงดิน และปักดำข้าวได้ในช่วงเดือนสิงหาคม เพื่อให้ทันเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนธันวาคมของปีนี้
ทำได้แน่ๆนอนๆอย่างที่นาขั้นบันไดที่เราไปดูวันนี้ไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ ชาวบ้านก็ไม่คิดว่าจะสำเร็จ พอทำนาขั้นบันไดแล้วทำไมน้ำไม่มา ใจเขาก็ร้อน ท่อไม่มาแต่วันนี้เข้ามา วันไปแถลงข่าวไม่มีท่อแต่วันนี้ท่อถึง ถ้าท่อถึงวันนี้ น้ำจะถึงข้างบน และจากข้างบนจะไหลลงข้างล่าง ดังนั้นภายในเดือน พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย จะต้องปลูก พืชบางอย่างที่ใช้น้ำปลูกบนนั้นได้และผมคิดว่าควรจะเป็นตระกูลถั่ว เพื่อที่จะบำรุงดินให้ดีสำหรับที่จะปลูกข้าวในเดือน สิงหาและไปเก็บเกี่ยวเดือนธันวา ผมมั่นใจเหลือเกินว่าสำเร็จแน่เรื่องนี้
กับการแก้ปัญหาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกะหร่างในพื้นที่โป่งลึกบางกลอยจังหวัดเพชรบุรี หน่วยงานภาครัฐอย่างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็ได้ยื่นมือเข้ามาร่วมทำงานกับโครงการปิดทองหลังพระอย่างเต็มที่ ด้วยการอาศัยศาสตร์ของพระราชา คือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
กลยุทธ์คือหนึ่งเนี่ยถ้าเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา เราเข้าใจเขามากที่สุดเนี่ยเรารู้ว่าจริงๆเขาขาดอะไรเขาขาดคือเขาไม่มีอะไรกินเขาไม่มีที่ทำกินเขาไม่มีน้ำตรงนี้เนี่ยเราต้องไปเอาตัวแทนเอาใจเราไปใส่ใจเขาเพราะฉะนั้นพอเรารู้ตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ยเราเข้าถึงเขาได้เนี่ยและการที่จะอยู่ร่วมกันเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราเป็นข้าราชการแล้วจะดีกว่าเขาวิถีชีวิตเขานี่โดดเด่นกว่าที่เราจะคิดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการเข้าถึงหรือการเข้าใจเขาเนี่ยผมว่าเป็นหัวใจหลักของการบริหารจัดการ
ในที่สุดชาวกะหร่างที่บ้านโป่งลึกบางกรอยจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้เรียนรู้และเห็นคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และต่างตั้งปณิธานว่าจะเดินตามรอยพ่อหลวงไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจไพโรจน์ฟุ้งเฟื่องถ่ายภาพอนุมาถิ่นทวี รายงาน
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงาน ETV ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ